ครับ สวัสดีนะครับผม บุกสองบ่าวอีสานพี่น้อง ตอนนี้บ่าวอีสานก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะ ก็มืดค่ำพอสมควร ฝนก็น่าจะตกมืดมื้อนะครับผมเนาะ อยู่บ้านบ่าวอีสาน ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยพี่น้อง ก็ยังบ่ดึกปานใดเนาะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะปวดขาเนาะครับผมเนาะ เพราะถ้าผู้ใดได้เบิ่งช่องพี่สอเนาะครับผมเนาะ พี่สอน่าจะเว้าในช่องแล้ว บ่าวอีสานล้มเนาะครับผมเนาะ ล้มแล้วก็หัวเข่าลงพี่น้อง ลงจากอำเภอเนาะ แล้วก็ส่งหัวเข่าลงเนี่ย มันน่าจะบวมพี่น้อง แล้วก็ตรงหน้าแข้งนี่คือเจ็บที่สุดเนาะครับผมเนาะ ตรงหน้าแข้งเนี่ยบวมตึงแล้ว มื้ออื่นน่าจะบวมกว่านี้เนาะครับผมเนาะ แล้วอาจจะมีฮอยช้ำขึ้นมาครับผม นะพี่น้อง ตรงเป็นเส้นเนาะครับผมเนาะ มันเป็นบันไดสามขั้นพี่น้อง ตรงทางขึ้นของอำเภอเนาะครับผมเนาะ ที่พี่สอหนุ่มทะเบียนเพิ่นทำงานอยู่ แล้วบ่าวอีสานก็ถ่ายคลิปล่าสุดที่ขึ้นไปสัมภาษณ์พี่สอเนาะครับผมเนาะ ที่ทำงาน ขาลงมาพี่น้อง ฮู้อยู่ว่ามันมื่นเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็จับราวแล้วก็ลงช้าๆ ลงช้าๆ พอขั้นสุดท้ายเนาะครับผมเนาะ มือปล่อยราวพี่น้อง ก้าวขาลงว่าสิลงพื้นปูนที่บ่มีกระเบื้อง มันบัดมื่นพี่น้องเนาะครับผมเนาะ จักลงอีท่าใดพี่น้องเอ้ย หัวเข่าทั้งสองข้างลงก่อน แล้วก็ตรงหน้าแข้งเนาะครับผมเนาะ น่าจะไปกระแทกกับแผ่นปูนเนาะครับผมเนาะ เป็นเหลี่ยมแผ่นปูนที่วางอยู่ตรงนั้น ตรงฝาระบายน้ำจะมีแผ่นปูนไว้ให้คนเหยียบเนาะครับผมเนาะ ซึ่งน่าจะไปกระแทกตรงนั้น หรือไปกระแทกตรงขอบบันไดก็บ่ฮู้พี่น้อง ที่แรกก็รู้สึกเจ็บเลยเนาะครับผมเนาะ เจ็บขึ้นมาแล้วก็ซา แต่ว่าก็เช็คอาการแล้ว ก็พยายามกระดิกขา พยายามย่างเบิ่งแล้วเนาะครับผมเนาะ มันน่าจะ อาการมันน่าจะบ่ถึงกระดูก มันน่าจะเป็นภายนอกซื่อๆ แต่ว่าอาจจะบวมช้ำขึ้นมาเนาะครับผม ก็อาจจะต้องกินยา แล้วก็ใส่ยานวด เนี่ย ตรงนี้บวมขึ้นมาแล้วพี่น้อง หัวเข่าลง หัวเข่าลงเต็มๆ แต่ว่าบ่เจ็บส่ำหน้าแข้ง เว้าไปเว้ามาติดอ่างซ้ำ นั่นน่ะนะครับผมเนาะ ก็เจ็บตัวอีกแล้วพี่น้อง บ่าวอีสาน นี่แหละพี่น้องประสบการณ์นะครับผมเนาะ เดินทางครั้งนี้ก็มีเรื่องให้เจ็บตัวอีกแล้ว ซึ่งก็เป็นการล้ม บ่าวอีสานก็อธิบายไปแล้ว ทางคลิปพี่ซอก็น่าจะเว้าไปแล้วนะครับผม คลิปที่มาส่งบ่าวอีสานอยู่ บขส. ตอนนี้ก็ถามว่าเมื่อยบ่พี่น้อง มันก็รู้สึกล้าปวดเนื้อปวดตัวเนาะครับผมเนาะ เพราะการเดินทาง นี่แหละพี่น้อง บ่าวอีสานจั่งยอมรับใจของหมอลำหลายๆ คนอีหลีเนาะครับผมเนาะ หมอลำแดนเซอร์หลายๆ คนอีหลี ขนาดเราเดินทางแล้วก็ไปยืนเบิ่งหน้าเวทีซื่อๆ ไปนั่งท่าเบิ่งหมอลำซื่อๆ เรายังรู้สึกเมื่อยปานนี้แหมพี่น้อง ส่วนเป็นสมาชิกในวง เป็นหมอลำ เป็นแดนเซอร์ เพิ่นต้องทำงานกับเวลา ต้องขึ้นเต้น ขึ้นฟ้อน ขึ้นรำ เพิ่นคือสวยเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานยอมรับในหัวใจเพิ่นอีหลี ขนาดเราเดินทางไปส่ำนี้ เรายังรู้สึกเหนื่อย อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นบ่าวอีสานผู้เดียวบ่ <laughs> เพราะร่างกายตอนนี้ของบ่าวอีสานหลายคนน่าจะฮู้เนาะครับผมเนาะ มันบ่คือเก่า ต้องใช้คำว่ามันบ่คือเก่าแล้ว ยืนโดนบ่ได้ ทรมานพี่น้องเนาะครับผมเนาะ นี่ล่ะ เว้าสู่กันฟังครับผมเนาะ เลือกได้อย่าอ้วนพี่น้อง <laughs> บ่มีผู้ใดอยากอ้วนดอกเนาะครับผมเนาะ เนี่ยพี่น้องเอามือลูบขาไปคือยังไฟมันช็อต มันปั๊บปั๊บเนาะครับผม ทั้งสองข้าง บ่าวอีสานมันเป็นกระดูกทับเส้นอยู่นะครับผมเนาะ มันน่าสิ เนี่ย มันน่าสิเส้นนำ หัวเข่าข้างนี้ก็เจ็บอยู่ หัวเข่าทั้งสองข้างเจ็บเนาะครับผมเนาะ แล้วก็น่าจะช้ำ แล้วก็หน้าแข้งข้างหนึ่งเจ็บ มื้อแลงนี่ก็อาจจะกินยา มื้ออื่นเช้าอาจจะนวดยา ยาหม่อง หรือยานวดนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ บางคนก็ทักเข้ามาถาม บางคนก็คอมเมนต์ในคลิป ให้กำลังใจบ่าวอีสานตลอดมานี่ เราก็ต้องขอขอบคุณจากใจบ่าวอีสานอีหลี เฮาหัวใจเดียวกันเนาะครับผมเนาะ หัวใจเดียวกันนั่นคือ เชื่อว่าทุกคนนะพี่น้องที่เป็น FC ของอีหล่าน้อยเฮา ฮักน้อง ฮักลูกสาวเนาะครับผมเนาะ หลายคนอาจจะด้วยภาระหน้าที่ หรืออาจจะอยู่ไกล อยู่ต่างประเทศ อยู่ไกลภาคใต้ภาคเหนือเนาะครับผมเนาะ บ่สามารถเดินทางมาได้ หลายสุคนก็ส่งกำลังใจ เพราะทุกคนมีหัวใจเดียวกัน ทุกคนฮักและเอ็นดูอีหล่าน้อยอยู่แล้ว บ่าวอีสานก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่น้อง ในฐานะ FC เนาะครับผมเนาะ ผู้หนึ่งคือกัน เฮาไปเฮาก็ไปด้วยใจ เดี๋ยวมื้ออื่นมีหลายเรื่องเลยนะครับผมเนาะที่จะเว้าสู่พี่น้องฟัง ประสบการณ์ครั้งนี้ในการเดินทางในการใช้ชีวิต บ่าวอีสานไปพบพ้อหยังมาแหน่ ไปเจออะไรมาบ้าง แล้วก็ต้องมีผู้อุปการะคุณหลายๆท่านที่ต้องขอบคุณนะครับผม ผู้ <laughs> เพิ่นช่วยเหลือ นี่ก็มี เดี๋ยวจะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบไหน พี่น้องอาจจะบ่เชื่อก็ได้ว่ามันเกิดขึ้นจริง บ่าวอีสานตรงว่าเที่ยวนี้เนาะครับผมเนาะ ไปแทบจะ no plan นั่นก็คือเฮาบ่ได้คิดมาก่อนว่าเฮาจะไปตั้งแต่วันที่ 18 19 ไปตั้งแต่วันที่ 19 เราคิดว่าเราจะไปวันที่ 20 นั่นคือไปวันเปิดฤดูกาล แต่บังเอิญเฮาได้เดินทางวันที่ 19 เนาะครับผมเนาะ ไปร่วมงาน ถือว่าเป็นงานมีตติ้งกันแล้วกัน ที่โดมสาวน้อยกินข้าวฟังลำ แล้วก็วันที่ 20 เป็นมื้อเปิดฤดูกาล แล้วก็จะตัดสินใจเนาะครับผมเนาะ เสร็จงานเต้ยลาวันที่ 20 ก็ว่าจะกลับมาบ้านหนองบัวลำภู แต่ด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมเนาะ รอฟังเด้อพี่น้อง คลิปหน้ามื้ออื่น เดี๋ยวบ่าวอีสานจะมาเว้าทุกเรื่องสู่ฟัง แต่เพราะด้วยอะไรเหตุผลอะไร คือได้เดินทางไปกาฬสินธุ์ <laughs> เชื่อว่าหลายคนอยากรู้เนาะครับผมเนาะ และก็หลายๆเรื่องนะครับผมเนาะ ที่พักที่อยู่ที่อาศัย ต้องเว้าถึงพี่น้อง คลิปหน้ามีแท้ หลายคนอาจจะบ่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆเหรอ <sighs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็มาเว้าชวนพี่น้อง FC อีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะ มาแจ้งข่าว มาเว้านัวหัวม่วน บ่าวอีสานฮอดบ้านแล้วเด้อนะครับผมเนาะ ขอบคุณพี่สอที่มาส่ง บขส. นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่คอยรับคอยส่งในเที่ยวนี้ที่ไปที่กาฬสินธุ์ แล้วก็บ่าวอีสานก็ลงคลิปสัมภาษณ์พี่สอไว้แล้วเนาะครับผมเนาะ หลายคนก็น่าจะรู้ก่อนแล้วว่าพี่สอเป็นใครแบบไหนมายังไง หลายคนก็อาจจะยังบ่ฮู้ บ่าวอีสานก็เลยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็พี่น้องก็สามารถไปกดติดตามพี่สอได้นะครับผมเนาะ แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอีสานได้ ช่วงนี้ช่องโดนปิดกั้นเนาะครับผมเนาะ ลงคลิปไปก็บ่มีผู้ใดเห็นพี่น้อง บ่าวอีสานถ่ายคลิปไปคนเบิ่งหลักสิบแหม บางเทื่อมันก็บ่มีกำลังใจในการถ่าย บ่าวอีสานก็เลยเลือกที่จะดูลูกหน้าเวทีดีกว่า เบิ่งอีหล่าหน้าเวทีดีกว่านะครับผมเนาะ ในบางจังหวะก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เมื่อย เมื่อยพี่น้อง หวงแต่ฮอดเนาะครับผมเนาะ นั่งรถมาสองต่อสามต่อ หวงแต่ฮอด 200 กิโลพี่น้อง จากกาฬสินธุ์มาหนองบัวลำภู ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ